ครัวกระทะเหลี่ยมมงนำเสนอเมนูลาบไก่บักโจ้นพี่น้อง <laughs> จากเชฟใหญ่มือบ่ล้าง <laughs> นี่พี่น้องวัตถุดิบต้องมีไก่เด้ นี่คือไก่บักโจ้นเด้พี่น้อง <laughs> ขั้นตอนต่อไปก็บ่ลกคนถอนปีกเรียบร้อยแล้วก็เอาเนื้อมันมาฟักพี่น้อง นี่คือจอมยุทธเด้เนี่ยเบิ่งจอมยุทธฟักโลดพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะโอ้ย เลี้ยวไวขนาดเชฟใหญ่มือบ่ล้าง สั่นดอกหว่า นี่พี่น้องกลับไปกลับมาฟักพี่น้องเนี่ยฟักให้มันแหลกๆอืมมันไก่บักโจ้นเนี่ยมันหยาบเอาซอยเอาพี่น้องซอยหนังมันใส่นำเนี่ย ขั้นตอนต่อไปพี่น้องครับผมพอมันแหลกแล้วพี่น้องเนี่ยเอาหนังยัดใส่พี่น้อง <laughs> แม่นบ่ล่ะแม่นเอาหนังยัดใส่ <laughs> นี่พี่น้องเอาหนังยัดลงไปนำอ่าผู้ลางคนก็เอาถิ่มลงหม้อก่อนเอามาซอยพี่น้องแต่ว่าผมเอาไปใส่นำกันเอาไว้ถ้าตำนี่ปั้นเรียบร้อยมือบ่ล้างเด้ <laughs> นี่ล่ะขั้นตอนต่อไปน้ำร้อนเดือดแล้วพี่น้องเอาไก่ลงไปเนี่ยเอาลงไป เนี่ย แล้วก็หยอดน้ำปลาแดกลงจักหน่อยพี่น้องพอมันหอม หอมห่วยแล้วพี่น้อง ติดดังตึ๊บ เนี่ย สูตรลาบไก่บักโจ้นผู้ข้า ปิดฝาหม้อไว้พี่น้องพอมันสุกแล้วเปิดเบิ่งเนี่ย สุกแล้วไวปานตั๋วพี่น้องเนี่ย ตักขึ้นมาพี่น้องบัดนี้สะเด็ดน้ำทิ่มลงครกฟักโอ้ตำมาเด้เอาตำให้มันแหลกพี่น้องบัดนี้เอาขั้นตอนต่อไป พอแต่มันแหลกแล้วพี่น้องพอมันได้แล้วนี่ล่ะได้ส่ำนี้ล่ะ บัดนี้ก็เอาน้ำร้อนหยอดลงไปพี่น้องบ่หยอดดอกเทลงเลยพี่น้องเนี่ยให้มันพอดีกันนี่ล่ะแล้วคนตุเละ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 ให้มันเข้ากันจักหน่อย <laughs> ขั้นตอนต่อไปใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้องสองช้อนสามช้อนโต๊ะเนี่ยข้าวคั่วเด้มันจั่งสิหอมพี่น้อง จากนั้นใส่บักพริกลงไปพี่น้องแล้วแต่มักมักเผ็ดก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยอันนี้สองช้อนโต๊ะพอดีหยอดน้ำปลาลงจักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาแดกบ่ต้องใส่อีกเขาหยอดแล้ว ตอนตอนต้มเนี่ยพี่น้องวัตถุดิบจากธรรมชาติขาดบ่ได้บ่ใส่จางก็บ่แซ่บ <laughs> ขั้นตอนต่อไปพี่น้องเอาบัดนี้คนให้มันเข้ากันพี่น้องเอาตำคนตุเละตุเละตุเละไปอืมเอาซิมดีบ่วะ สูตรนี้ซิมจักหน่อย จางจักหน่อย น้ำปลาหยอดอีกเนี่ยแซ่บแท้บัดนี้ นี่ผักพี่น้องเตรียมไว้เรียบร้อยพี่น้องมีบักนาวมี ใบหัวหอมสะระแหน่โอ้ เก้าล่อเก้าพี่น้องเอาใส่ลงไปเนี่ยมีผักหยังก็ใส่ผักนั่นล่ะพี่น้องบ่ต้องซีเรียสเนี่ยบีบบักนาวลงเนี่ย คนโคเละโคเละโคเละมันเข้ากันพี่น้องบัดนี้เนี่ย เรียบร้อยบ่ต้องซิมอีกฮะบ่แซ่บก็เค็มพี่น้องบัดนี้ฮะ พร้อมเสิร์ฟพี่น้องเนี่ยเสิร์ฟใส่จานเด็ดบัดนี้ขั้นตอนต่อไปนี่ล่ะหน้าตาออกมาพี่น้องก็สิประมาณนี้พี่น้องครับผม นี่คือลาบไก่บักโจ้นสูตรมือบ่ล้าง จากครัวกระทะเหลี่ยมมง เนี่ย เป็นได ลาบไก่บักโจ้น ทอดบักพกหน้านำกินกับมันยังแซ่บพี่น้องเนี่ยแบบเนี่ยฮะ นี่ละเป็นมาเรียบร้อยโรงเรียนจีนครับผม ลาบไก่บักโจ้นสูตรเด็ดสูตรแซ่บรับรองว่าบ่ยากพี่น้องกินได้หมดทั้งผู้เฒ่าทั้งเด็กน้อยมาเด้อบัดนี้กินนำกันฮะ